ไอ้ยะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้กันนะคะ ชื่อว่าแมป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวนะคะ อะไรคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว งั้นเราต้องมาอ่านตรงคำอธิบายกันก่อนนะ เขาบอกว่าในแมปเนี้ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอ่อเกม Squid Parkour นะคะ หรือว่าเอามาจากในซีรีส์ Squid Game นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะอ่าเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ มันก็เหมือนเป็นเกมเล่นผ่านกระจกไม่ใช่ มันเหมือนเป็นเกมใน Squid Game นะคะ ที่เราต้องเหยียบกระจกนะคะ ก็กระจกแตกกันเพ้งพล้างเลยนะคะ ทุกคนนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทุกคนก็ใส่เสื้อเป็นผู้เล่นหมดเลย ก็ง่ายๆป่ะ คือเราต้องกระโดดตามเพื่อนป่ะ เออ นี่ไง เราก็กระโดดตามเพื่อนดิ มันจะไปยากอะไรใช่ป่ะ เออ นะ เนี่ย เพื่อนเรารู้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเพื่อนเรากระโดดไปตรงไหน เราก็กระโดดตามนะคะ แบบนี้เห็นไหม หรืออย่างคนนี้เขารู้ไง เออ มันก็แบบโอกาสที่เราจะชนะมันก็มีป่ะ ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มลังเล อุ้ย เพื่อน ไปแล้วสู่ขิตไปแล้ว อันนี้แน่นอนนะคะ เออ ทุกคน คือประเด็นคือตอนนี้เราไม่รู้ไงว่าจะไปอันไหนข้างหน้า เพราะว่า เออบางคนไปแล้ว อุ๊ย บางคนรู้ บางคนรู้ บางคนรู้เราก็ไปดิ เออ นั่นแหละ คือคนนี้เก่งชะมัดเลยอะเขาจำได้ไงอะ บางคนก็จำได้นะคะ ว่าอันไหนที่มันเป็นกระจกที่เหยียบแล้วไม่แตกนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้โอเค เพราะว่ามีบางคนไปเหยียบแล้วมันแตกไง มันก็ไม่ยากป่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใช่คนนำนะอ่ะ อันนี้ก็มากองอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ย ไปแล้วหนึ่ง อุ้ย เวลากระโดดกันก็ กระโดดกันไปเป็นพรวนเลยนะคะ โอเค ไป ไปโลดไปโลดไปโลด นี่แสดงว่าเราเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ล้มเหลวนะคะ เพราะว่าเราดูเพื่อน โอ้โห ข้างหลังไปแล้วหนึ่ง โอ้โห กระจกแตกกันเพ้งพล้าง โอเค ผู้นำนี่คือใจกล้ามากเลยนะคะ ใครที่เป็นผู้นำนะคะ รู้สึกว่ากระจกมันยาวมากเลยอะทางมันยาวๆทุกคนนะและอันนี้เราก็ลังเลนะ ทุกคนต่างลังเลว่า ไปไหนกันดีอะไม่มีใครกล้าไปเลยนะคะ ไม่มีใครกล้าไปเลย <laughs> ไม่มีใครกล้าไป โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง โอเค แล้วเราก็กระโดด <laughs> ถ้าเกิดใครเป็นผู้เสียสละคนนั้นคือที่สุดนะคะ ถ้าเกิดตกลงไปอ่ะ คือ คือคนนั้นต้องไปเริ่มใหม่ อุ้ย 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 คนนี้ คนนี้สุดยอดเลยอ่ะ คนนี้นะคะ อ่า อุ้ยไปแล้วหนึ่งโอ้มีผู้เสี่ยงตายนะเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มีผู้เสี่ยงตายนะคะต่อไปใครจะเป็นผู้เสี่ยงตายเอ่อใครจะเป็นผู้เสี่ยงตายเธอหรือเปล่าไม่ฉันจะไม่เป็นคนที่เสี่ยงตายตอนนี้ยืนมาสิบนาทีแล้วนะคะก็ยังไม่มีใครกล้าเสี่ยงตายนะคะแม้กระทั่งพี่นิวนะคะพี่นิวก็ไม่กล้าเสี่ยงตายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาดนะทุกคนนะในขณะที่กลุ่มนู้นนะคะก็ยังยืน <laughs> อุ้ยมีคนเสี่ยงตายแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ my god โอ้ใครที่เสี่ยงตายนี่คือสุดยอดเลยนะคะตอนนี้กลุ่มพี่นิวนะคะเหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนได้นะคะก็นั่นแหละค่ะยืนเกาะกลุ่มกันอยู่อุ้ยเราเจอฝาแฝดทุกคนใส่แว่นเหมือนกันเลยอะไม่มีใครกล้าโดดจริงหรอหรือว่าเราจะเสี่ยงตายดีเอาไงดีอุ้ยอุ้ยมีคนโดดไปแล้วหนึ่งโอเค <laughs> เพื่อเราทนไม่ไหวนะคะสงสัยว่ามันต้องถึงตาเราแน่ๆเลยเนี่ยเพราะว่ายิ่งคนเหลือน้อยเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องยิ่งเสี่ยงเท่านั้นเอ้ยเราจะกล้าโดดจริงหรอไม่กล้าโดดนะมัน มันไม่กล้ามันทำยังไงมันก็ไม่กล้าเพื่อนเอ้ยมันมีการ save หัวใจด้วยนะคะโอเคจ่ายไปเลยสามสอง Robux ยอมจ่ายนะคะ เฮ้ยยังไงอ่ะ เราก็กลับมาที่เดิมเมื่อกี้ไม่ได้พลาดที่เราไปเหยียบกระจกนะคะเราพี่นิวหมุนไปหมุนมาพี่นิวตกอุ๊ยอุ๊ยนี่มันอะไรนะหัวหน้าผู้คุมนี่นะชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ยดูแล้วน่าจะเก่งนะคือพี่นิวมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นทางขวาแหละแต่ก็ไม่กล้าโดดไง เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ทางขวามันคือทางซ้ายมีคนกล้าโดดแล้วหนึ่งมีคนกล้าโดดแล้วหนึ่งนะคะเราจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รอดชีวิตอุ้ยมีคนอยู่ดีก็ตกไปแล้วอะเอาขวาไหมขวาไหม เอาแล้วนะเอาแล้วนะไปแล้ว เอ้ยอย่า เอออุ้ย มันยิ่งเพิ่มขึ้นทุกคนโอ้เกมนี้ไม่ง่ายแล้วนะคะถ้าเกิดเรายิ่งตายเรายิ่งเสีย Robux ในการปั๊มหัวใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเฮ้ยการเสียสละเพื่อเพื่อนอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าเรานะคะจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะดูดีเสมอไปนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่ายิ่งเรานะคะซื้อการปั๊มหัวใจมากเท่าไหร่ มันยิ่งแพงเท่านั้นนะคะตอนแรกสามสอง Robux ไปไปมามากลายเป็นหกสิบสี่ Robux นะทุกคนตอนนี้นะเหลือกระจกอีกสามแผ่นเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเสี่ยงตายเสี่ยงตายเสี่ยงตาย <laughs> เฮ้ย claim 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 ว้าว ได้อะไรอ่ะ อุ๊ย ได้ตังค์เหรอตอนนี้คุณมี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เซนต์นะคะเป็นเงินในแบบนี้แล้วก็ได้รับการชนะไปหนึ่งครั้งนี่ไงพี่นิวได้ตังค์มา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เซนต์นะคะไหนลองเข้าไปซิไม่รู้มันมีอะไรสามารถกดเอาเงินอีกไหมอ่ะ กดไม่ได้แล้วนะ <laughs> มันบอกว่าอย่ากดคุณชนะไปแล้วจะมากดซ้ำทำไมเราโอเคเราเข้าประตูไปดูนะมันคืออะไรอ่ะอ๋อเข้ามาในนี้ อ๋อ เฮ้ยนี่มันห้องของหัวหน้าผู้คุมนี่อ๋อจำได้แล้วชื่อว่าฟรอนต์แมนนะฟรอนต์แมนนะคะเออพี่นิวก็นึกชื่อตั้งนานจะบอกว่าในแบบเนี้ยทำเหมือนมากทุกคนเดี๋ยวนะมันมี shop ร้านค้าใช่ไหมนี่ไงเรามาดูกันมันมี character ให้เราเปลี่ยนด้วยนะคะ ใช้อ๋อต้องสุ่มเหรอสุ่มทีละห้าร้อยเซนนะคะเอ้าลองสุ่มกันดูว่าเราจะได้เป็นอะไรนะคะมันก็จะมีผู้คุม frontman แล้วก็ผู้เล่นนะคะแต่ว่าจะเป็นตัวพิเศษเฮ้ยลุ้นมากเลยอะโอเคครั้งละห้าร้อยนะขอแบบดีๆนะอ๋อมันมีหลายแบบมีหลายแบบอุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย วี ไอ พี Tiger Guy อ๋อเป็นแบบว่าคนบุคคล วี ไอ พี อ่ะถ้าเกิดใครดูซีรีส์ก็จะรู้นะคะพี่นิวได้เป็น Uncommon นะอันนี้นี่นี่นี่เป็นเอ่อ วี ไอ พี Tiger Guy นะคะแล้วก็เปลี่ยน morph ดูนะคะก็จะใส่หน้ากากเสือนั่นเองจะบอกว่าทำเหมือนมากเลยนะทุกคนนะอุ๊ยอันนี้อันนี้ morph หรือคนเนี่ยส่วนในห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะอุ้ยทำเหมือนแสดงว่ามีห้องใต้ดินเอ้ยห้องใต้ดินก็มีที่เป็นห้องสำหรับเก็บแฟ้มนะคะแฟ้มผู้เล่นใน Squid Game นั่นเองอุ้ยทำเหมือนมากทุกคนโอเคเราออกไปด้านนอกกันดีกว่านะคะอู้ตอนนี้มีคนถึงเส้นชัยเพียบเลยหรือจะบอกว่าเออพอมามองใกล้ๆนะคะหน้ากากสวยนะคะหน้ากากนี่คือแบบโอ้โหทำดูดีเหมือนในซีรีส์เลยอะอ่ะเดี๋ยวเราลองกระโดดกลับดูนะคะว่าเราจะได้อะไรนะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะเขาก็หยุดแล้วเพราะเขาก็ไปต่อไม่ได้เนี่ยอันนี้คือได้เป็น Legendary เลยนะคะเป็น Frontman ตัวสีทองเรืองแสงโชคดีมากอ่ะ นี่เราได้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาไปตามไปตามไปตามผู้คุมเลยนะคะเอ้ยนายเก่งมากเลยผู้คุมหน้าวงกลม ไปเลยนะคะโอเค ก็เดี๋ยวเราลองกลับไปสู่จุดเริ่มต้นดูนะว่าเราจะได้เงินคิดว่าน่าจะได้เงินอีกนั่นไงนั่นไงตรงปลายทางนะคะมีเงินอีกนะคะทุกคนเห็นแล้วในขณะที่เพื่อนเราตรงนู้นนั้น กำลังกระโดดแล้วบอกว่ามาแล้วเร็วมาแล้วเร็วสิมาแล้วเร็วฉันรอพวกเธออยู่ฉันไม่กล้ากระโดดฉันรอให้พวกเธอเสี่ยงตายฉันอยู่คนเดียวในขณะที่พวกเรานั้นกำลังงงว่าจะไปซ้ายหรือขวาดีคนนี้บอกว่าใครสักคนไปใครสักคนไป somebody go นะ <laughs> คือแบบว่าตัวเองก็ไม่กล้ากระโดดไงเดี๋ยวนะทำไมลุงเดี๋ยวนะนี่มันลุงศูนย์ศูนย์หนึ่งปะเนี่ยทำไมลุงตาหวานจังเลย <laughs> ชอบตาลุงมากลุงตาหวานมากอะเอาละนะคือเราจะเสี่ยงตายเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะเราจะไปที่กระจกขวา ไอ้ยา <laughs> เรารอด เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเราแบบว่าเราแบบเออเราฟุกอะคือแบบเราไม่ได้ตั้งใจแต่เราฟุกจริงๆนะก็ยังชอบหน้าลุงอยู่ดีนะลุงคือแบบ ผมเป็นลุงอะแต่ว่าหน้าหวานมากแล้วนะเดี๋ยวเราจะเสี่ยงตายเพื่อเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะเราเป็นถึง วี ไอ พี ใส่หน้ากากเสือไปนะเพื่อนมา เอ้ย เพื่อนเราฟลุก เพื่อนเราฟลุกนะเพื่อนเออนะเราฟลุกเฉยเลยนะเอาเลยนะเพื่อนอ่ะเราเสี่ยงตายเพื่อเพื่อนอีกนะ เอ้ยฟลุกอีกแล้ว เอ้ยนี่เราฟลุกจริงๆนะเออนะเออทำไมฟลุกเฉยเลยทุกคน มันเป็นไปได้อย่างไรเพื่อนบอกว่าให้ไปฉันคิดว่าทางซ้ายอืมไป อ้าวจริงด้วยเพื่อนยังไม่จบนะคะอ่ะทุกคนไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันอ่ะเราไปให้ อ้าวลาก่อย <laughs> เนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็จะกลับมาอยู่จุดนี้เลยนะทุกคนนะเห็นปะ เออมันเป็นอะไรที่หัวร้อนเหมือนกันนะมันถึงได้ชื่อว่าแมป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณไม่มีโอกาสรอดนะคะเชื่อแล้วนะคะกับชื่อแมปนี้มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เล่นๆไปแล้วแบบว่ารอดไปจนถึงฝั่งอ่ะเออคนนั้นเก่งมากเลยนะเอาแหละวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะพร้อมกับ วี ไอ พี หน้ากากเสือนะคะแมปนี้สนุกนะทุกคนแล้วก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนเราถึงแม้ว่าเพื่อนเรานั้นจะไม่กล้าโดดกันก็ตามรวมทั้งตัวเราด้วยนะคะเราก็ไม่กล้าโดดเหมือนกันนะในบางที <laughs> เอาละค่ะวันนี้ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บแบบนี้สนุกมากลองเข้ามาเล่นกันดูนะคะเราไม่โดดแล้วได้ไหมอ่ะเราเราขอกลับเข้าไปเอ่อในห้องอพาร์ตเมนต์เราได้ไหมอ่ะเออนะไปนั่งดูแบบว่าดูทีวีสบายใจดีกว่าไหมอ่ะทุกคนนะเออนะเอานั่งไม่ได้ด้วยเดี๋ยวคืออะไรทำไมเรานั่งไม่ได้หรือเพราะว่าเราไม่ใช่ frontman เดี๋ยว <laughs> เราเป็นแค่หน้ากากเสือ วี ไอ พี เราเลยนั่งไม่ได้งั้นเหรอโอ้ my god